มาแบบตำนานนะครับมาเซโลครับขอบคุณการต้อนรับของแฟนบอลเรอัลมาดริดที่สนามซานติอาโกเบร์นาเบล มาเซโลครับอดีตแบ็กซ้ายวัย 36 ปีครับเดินทางมาร่ำลาแฟนบอลราชันชุดขาวเรอัลมาดริดอย่างเป็นทางการหลังการประกาศอำลาอาชีพการแข่งในช่วงสัปดาห์นี้ มาเซโลวิเอราตำนานแบ็กซ้ายของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับกลับมาเยือนสังเวียนซานติอาโกเบร์นาเบลก่อนหน้าเกมมาดริดดราบี้แมตช์กับแอตเลติโกมาดริดเมื่อวันเสาร์เพื่ออำลาสาวกมาดริดในผมอย่างเป็นทางการท่ามกลางการต้อนรับอันอบอุ่นจากแฟนบอลและผู้เล่นชุดปัจจุบันนะครับตามรายงานจากมาก้า มาเซโลย้ายจากฟลูมิเนเซ่ครับมาอยู่กับเรอัลมาดริดตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2007 จนกระทั่งอำลาทีมชุดขาวย้ายไปเล่นกับโอลิมปิกอสในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 หลังการคว้าแชมป์ร่วมกับมาดริดถึง 25 รายการ รวมถึงแชมป์ลาลิกาสเปน 6 สมัยและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 5 สมัย เขากลับมาคืนสโมสรเก่าก็คือฟลูมิเนเซ่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2023 ก่อนมาเซโลครับจะประกาศอำลาอาชีพการค้าแข้งเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทั้งเขาและครอบครัวเดินทางมายังนครมาดริดเพื่อร่วมอำลาสาวกมาดริสติสต้านะครับอย่างเป็นทางการก่อนหน้าเกมมาดริดดาร์บี้นะ ฉะนั้นของมาเซโลบอกว่า ผมโชคดีมากที่ได้สนุกจนถึงวันสุดท้ายในฐานะนักเตะอาชีพขอบคุณเรอัลมาดริดสำหรับการแสดงความเคารพอันยิ่งใหญ่ที่เบอร์นาเบลซึ่งจะเป็นบ้านของผมตลอดไปและขอบคุณชาวมาดริดริสต้าสำหรับความรักที่มีให้กันอีกวันอาล่ามาดริดผมรักคุณมาดริดมาดริดของผมนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ด้านของมาเซโลโพสต์ข้อความลงโซเชียลมีเดียนะครับ ต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ เป็น แบบอย่างให้กับนักเตะรุ่นต่อๆไปนะครับในการที่จะประสบความสำเร็จกับสโมสรหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นนักเตะคนที่ประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่นะครับกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริด เต็มสูบเต็มคาราเบลครับต้องต้อนรับต้องยินดีกับเขานะครับตอนนี้ก็ประกาศแขวนสตั๊ดเลิกเล่นฟุตบอลแล้วในวัย 36 ปี สำหรับมาเซโลนะครับ แบ็กซ้ายจอมบุก ก็คือมันคนหนึ่งเลยครับ ตอนนี้ก็ประกาศแขวนสตั๊ดแล้วขอให้คุณโชคดีกับเส้นทาง ใหม่ ที่คุณเลือกแล้วครับ จัดไปครับมาเซโลจัดไปครับผม